สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้เปิ้ลจะพาทำกาแฟของเนสกาแฟชงเหยือกนะคะทำง่ายมากเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง จะมีน้ำร้อนนะคะ แล้วก็น้ำร้อนเนี้ยเราใช้ 800 ml ค่ะ มีกาแฟเปิ้ลใช้ของเนสกาแฟนะคะวันนี้ แล้วก็ส่วนของนมผง เปิ้ลใช้ Dreamy Milky Cream นะคะ ซองสีฟ้าใสจะมีสังเกตคำว่าจะมีคำว่านมผงด้วยนะคะ 100% ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลค่ะ อันนี้คือเปิ้ลชั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ กาแฟเนี้ยเราจะใช้ที่ 15 กรัมเท่านั้นนะคะ นมผงก็ชั่งแล้วนะคะ 80 กรัม แล้วก็น้ำตาล เดี๋ยวเปิ้ลจะพิมพ์รายละเอียดให้อีกทีหนึ่ง เราไปดูวิธีการทำกันนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ
ใช้น้ำร้อนนะคะ 800 ml ค่ะ แล้วก็ใส่กาแฟเข้าไป 15 กรัมนะคะ เปิ้ลใช้ของเนสกาแฟค่ะ จากนั้นเราก็คนให้กาแฟละลายเข้ากับน้ำร้อนก่อนนะคะ พอละลายเข้ากันแล้วเราก็จะใส่นมผงตามลงไปค่ะ นมผงจะใช้ที่ 80 กรัมนะคะ ใส่นมผงเรียบร้อยแล้วเราก็จะคนให้ละลายเข้ากันกับกาแฟแล้วก็น้ำร้อนของเราอีกทีหนึ่งนะคะ สีจะเริ่มเปลี่ยนนะคะ จากเป็นสีดำก็จะเริ่มเป็นสีน้ำตาล หอมละมุนมากเลยล่ะค่ะทุกคนตอนนี้ในระหว่างที่คนให้เข้ากันนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ 160 กรัม ปรับเพิ่มรสหวานมากน้อยได้นะคะ แต่สูตรนี้เปิ้ลว่าอร่อยแล้วค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายเข้ากับกาแฟนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าจะให้อร่อยมากกว่าเดิมนะคะ เปิ้ลแนะนำว่าให้แช่ไว้คืนนึงนะคะ พอเราจะใช้ดื่มนะคะ ก็มาคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าเราเทใส่แก้วแบบเย็นนะคะ เทใส่แก้วแบบเย็น จะท็อปด้วยนมข้นจืดอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ
เพิ่มรสชาติกาแฟเย็นให้กลมกล่อมมากกว่าเดิมค่ะ ถ้าอยากดื่มแบบร้อนก็แค่เอาไปอุ่นให้ร้อนง่ายนิดเดียวนะคะ ถ้าเราอยากทำเป็นกาแฟเย็นนะคะ แนะนำแก้ว 12 ออนซ์ใส่ไป 100-120 ml นะคะ แก้ว 16 ออนซ์ใส่ไป 120-140 ml ค่ะ แก้ว 18 ออนซ์ใส่ไป 160-180 ml นะคะ แล้วก็แก้วใหญ่ 22 ออนซ์ใส่ไป 200-220 ml ถ้าเกิดยังไม่เต็มแก้วดี เราก็ใส่น้ำแข็งเพิ่มเข้าไปให้เต็มแก้วอีกนิดนึงนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ ได้สูตรไปแล้วก็ลองทำดื่มกันดูค่ะ ดื่มได้ทั้งครอบครัวสังสรรค์งานเลี้ยงได้สบายเลยค่ะ